ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ รับหน้าที่เป็นช่างโซล่าเซลล์นะครับ มาติดแผ่นโซล่าเซลล์เนื่องจากลูกค้านะครับ พึงพอใจในผลงานนะครับ แผ่นแรกที่ติดไปนะครับ ก็รู้สึกว่านะครับ ประหยัดงบประมาณคือประหยัดค่าไฟนะครับ ก็เลยนะครับมาติดแผ่นที่ 2 และก็แผ่นที่ 3 นะครับ พร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ลูกค้าก็ได้ซื้อมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าการซื้อเองทุกอย่างมันก็จะประหยัดต้นทุนนะครับ ส่วนผมก็มีหน้าที่มาแค่ติดตั้ง แล้วก็เสียบอุปกรณ์เข้าไปนะครับ inverter ตัวนี้นะครับเป็น 1,000 วัตต์นะครับ แผงก็ 415 วัตต์นะครับ เพราะว่าตามร้านมีแค่นี้นะครับ inverter ก็รับได้ 1,000 วัตต์นั่นแหละนะครับ แต่ใช้ 2 แผงนะครับ ก็เลยมาติดตั้งให้นะครับ เพราะว่าพึงพอใจในผลงานที่ติดตั้งไปนะครับ ก็เลยมีแผ่นที่ 2 และแผ่นที่ 3 ขึ้นมานะครับ การต่อก็ง่ายๆนะครับ บวกเข้าลบ ลบเข้าบวกเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า inverter นะครับเขาออกแบบมาให้เรากับเสียบแจ็คนะครับ ได้พอดีบวกลบไม่มีผิดพลาดแน่นอนนะครับ เป็นลักษณะของ inverter เพราะออกแบบมาให้คนทั่วไปได้ใช้งานง่ายนะครับ วิธีดูการทำงานก็ดูผ่านแอปนะครับ ส่วนร้านค้าก็จะแนะนำวิธีการใช้นะครับ ว่าดูแอปดูยังไงนะครับ แผ่นที่ผมมาติดตั้งก็นะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีหน้าที่มาแค่ติดตั้งยึดแร็คให้ลูกค้าเท่านั้นนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า inverter พวกนี้นะครับ แค่เสียบแผ่นเข้าไปเสียบปลั๊กก็ทำงานแล้วนะครับ ง่ายๆ inverter แบบนี้เขาเรียกว่า inverter แบบ grid tie inverter นะครับ ระบบขนานกับการไฟฟ้าเลยนะครับ